ค่ะคุณกิติคะวันนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์ rank match ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ระบบจะล็อกตำแหน่งมาให้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่า ผู้เล่นตำแหน่ง offlane ได้เลือกเอา carry อย่างยอนมายืนเลนค่ะ โอ้พระเจ้านี่มันแมตช์อะไรกันคะและแน่นอนว่าผู้เล่นที่ระบบล็อกตำแหน่ง carry ให้เขาก็ย่อมไม่ยอมค่ะเขาก็หยิบลาวิวมางานนี้ roam อย่างหม้อทอดไฟฟ้าหัวจะปวดบอกเลย นี่เลยค่ะพอเปิดเกมมานางอ้อยกะจะมาล้วงให้ทุกคนขิดคาป้อม แต่สุดท้ายนางกลับกลายเป็นว่าถูกลาวิวปิด kill ไป และจังหวะนี้เองด้วย ulti ของบอนนี่เอลสูจึงถูกยึดเอาไว้หม้อทอดไฟฟ้าไม่รออีกต่อไปนางกระโดดเอาดาบปักทีเดียวเอลสูก็กลับบอไปเลยค่ะตบเลนล่างแล้ว roam อย่างหม้อทอดไฟฟ้าก็ต้องขึ้นไปช่วยนางยอนที่อยู่เลนบนไอ้ย่าหยิบยอนมาชนเลนกับเวเรสแบบนี้นางจะยืนคนเดียวได้เหรอคะก็ไม่ได้นะสิสุดท้ายแล้วภาระก็มาตกอยู่ที่หม้อทอดกับบอนนี่ที่ต้องคอยวิ่งเติมเลนบนเลนล่าง ยุ่งขนาดนี้ก็ไม่ต้องพูดถึง object หรอกค่ะไม่ได้สักตัวเพราะไม่มีเวลาไปโซน แต่ถึงอย่างนั้นหม้อทอดไฟฟ้าก็ไม่ย่อท้อแม้ว่าป้อมจะร่อยหรอลงไปแต่เขาก็ยังคงพยายามมองหาจังหวะและช็อตนี้เองค่ะ ด้วย ulti ของหม้อทอดไฟฟ้าก็สามารถยกทีมฝ่ายสีแดงไปได้ถึง สาม คนอย่างพร้อมเพรียงกัน หลังจากนั้นเพื่อนทีมสีน้ำเงินก็ตามมาซ้อนทัน และนั่นทำให้ทีมสีแดงกลายเป็นฝ่ายกลับบอไปถึง สอง คนและแล้วในที่สุดทีมสีน้ำเงินก็ได้ Dark Slayer ตัวนี้มาค่ะพอได้ Dark แล้วก็ยังไม่ได้เดินเล่นค่ะหม้อทอดไฟฟ้ายังต้องลงไปทำเลและจังหวะนี้เอ็มมีโอกาสได้ไล่หวดเวเรสจนกลับบ่อไป แต่ถึงอย่างนั้นสถานการณ์ก็ยังคงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะยังไม่ทันไรทีมสีแดงก็ได้ object อีกแล้วค่ะไอ้ย่าคุณกิติดูการเงินสิคะตอนนี้ทีมสีน้ำเงินเป็นฝ่ายตามอย่างเห็นได้ชัด แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่าการเงินเห็นจะเป็นป้อมค่ะณจุดนี้มอเตอร์ไฟฟ้ารู้แล้วว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง สุดท้ายแล้วที่ยื้อๆกันมาอยู่นี่ก็จะกลายเป็นว่าทีมสีน้ำเงินเพียงยื้อเพื่อรอเวลาแพ้เท่านั้นค่ะ ดังนั้นแล้วขณะที่เขายืนยึกยักอยู่ที่ Dark Slayer แล้วก็มีทีมสีแดงตีอยู่นี้ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจใช้ ulti เปิดเข้าไปกลางวงไฟ และแล้วแม้ว่าเขาจะขิดไปทว่าเขาก็สามารถลาก roam ฝั่งตรงข้ามให้ตุยไปด้วยกันได้ และเท่านี้เองค่ะคุณกิติคะมันก็เป็นการยื้อเวลาที่ทำให้เพื่อนทีมสีน้ำเงินสามารถมาเติมและสุดท้ายก็ได้ Dark Slayer ไป และด้วย Dark ตัวนี้เองค่ะคุณกิติคะที่ทำให้ทีมสีน้ำเงินสามารถยื้อเวลามาจนถึงเวลาที่ God Slayer เกิดได้ ซึ่งบอกเลยค่ะคุณกิติไม่มีใครคาดคิดหรอกค่ะว่าจะเกิด fight ตรงนี้ขึ้น โดยมันเริ่มจากอ้อยโหนสลิงมาตบบอนนี่แน่นอนว่าบอนนี่ไม่ได้ขิดในทันทีค่ะกลายเป็นว่าจังหวะที่หม้อทอดไฟฟ้ากระโดดไปใช้ ulti ปักเวเรสนั้น เวเรสดันโผล่พรวดเข้าไปกระซวกไส้บอนนี่ขิดหลังจากนั้นในนาทีชีวิตใครจะไปคาดคิดว่าเอนโซจะสามารถเกี่ยวอ้อยลากกลับมาให้เพื่อนรุมยำตีนตุยไปได้แล้วค่ะคุณกิติคะหลังจากที่รอคอยมานานในที่สุดทีมสีน้ำเงินก็สามารถไล่ป้อมแรกได้แล้วก็ตามด้วยป้อมที่สองเลยค่ะด้วยความที่ wave creep นี้ในท้ายสุดเอลสูสามารถเคลียร์ไปได้ ทีมสีน้ำเงินจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปเอา God Slayer แทนค่ะ แน่นอนว่าระหว่างเพื่อนตี God หม้อทอดไฟฟ้าก็ต้องโซนให้ เพราะมันจะมีคนอย่างเอลสูไงที่จะพยายามมาลาดและด้วยเหตุนี้ทีมสีน้ำเงินจึงได้ God Slayer ตัวนี้มาพอเห็นสถานการณ์ดูท่าจะได้เปรียบแบบนี้ยอนก็เลยพิมพ์มาเลยว่า mage เงินน้อยจังอ่ะอย่างนี้กับคุณกิติคะบอนนี่กับยอนเขาทะเลาะกันมาตั้งแต่แรกเนื่องจากบอนนี่เนี่ยเขาด่ายอนว่าเป็นขยะในตอนที่ยอนเขาเลือกมา offlane นะคะแต่โอเคเรากลับมาที่เกมกันก่อนนะคะ นาทีนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสามารถยับยั้งทีมสีน้ำเงินได้อีกต่อไป และด้วยก๊อตตัวนี้พวกเขาจึงด้านหน้าขึ้นไปกันจะจบบ้านใหญ่เพราะว่าด้วยความใจร้อนก็ทำให้เกมนี้พลิกอีกครั้งนี่ค่ะคุณกิติคะตามปกติแล้วจังหวะนี้ offlane เขาจะช่วยล้วงแนวหลังของทีมฝั่งตรงข้ามถูกไหมคะซึ่งช็อตนี้เองเนี่ยทีมสีแดงเนี่ยเขาเหลือแต่ mage ที่จะปกป้องบ้านแล้วแต่ด้วยความที่ไม่มีตัวล้วงหนวกกลับเอาแต่บวกอย่างเดียวไม่ยอมถอยถ้าได้ถูก mage ของเขาสอยกลับบ้านหมู่อุ้ยตายไว้คลิกกับคุณกิติงานนี้จะต้องเกิดสงครามแย่ง God Slayer ตัวที่สองอีกแล้วในระหว่างนี้เองยอนก็พิมพ์มาแนะนำว่าให้ไปเข้า mage กับ carry สิก็คือเขาบอกให้เพื่อนร่วมทีมไปล้วงนะคะโอ้โหบอนนี่ก็สวนกลับไปเลยสิคะว่าเอา carry มา off บอกคนอื่นเข้า carry ก่อนจะตบท้ายด้วยคำว่าขยะนั่นแหละค่ะคุณกิติคะด้วยความที่เขาหมดด่ากันสุดท้ายแล้วเขาก็เลยตบเป็นของทีมสีแดงไปได้บอกเลยว่านาทีนั้นหม้อทอดไฟฟ้าคือ hurt มันนะคะด้วยความที่เขาขิดอยู่เขาเลยทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนั่งดูบ้านตัวเองค่อยๆแหลกสลายลงโดยมีตัวต้นเรื่องลอยหน้าลอยตาพิมพ์มาว่าปล่อยไปดาวเดียวโอ้โหพูดมาได้นะคะไอเฮงซวยนาทีนั้นนี่อย่ายกรวยให้มากๆและแน่นอนค่ะคุณกิติคะโดนอ่วมขนาดนี้ในท้ายที่สุดแล้วทีมสีน้ำเงินก็ถูกทีมสีแดงขึ้นบ้านใหญ่ได้แล้วก็เป็นฝ่าย defeat ไปไอ้ยาคุณกิติคะไหนเคยมีคำพูดบอกว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครแล้วทำไมแม้ว่าหม้อทอดไฟฟ้าจะพยายามขนาดนี้แต่เขาก็ยังสูญเสียดาวนี้ไปอยู่ดีด้วยเหตุนี้นะคะคุณกิติดิฉันจึงได้ไปสัมภาษณ์หม้อทอดไฟฟ้ามาโดยตั้งคำถามว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างที่เจอกับคนแบบยอนในเกมนี้โดยหลังจากที่คำถามจบลงหม้อทอดไฟฟ้าก็มีท่าทีเหน็ดเหนื่อยใจก่อนที่เขาจะตอบกลับมาว่ายอนในเกมนี้นั้นก็เหมือนสังคังข้างไข่ที่คอยสร้างความชิบหายให้แต่กลับยากที่จะกำจัดออกไปซึ่งที่น่าเศร้าก็คือในสังคมเกม ROV มีคนประเภทนี้อยู่เยอะมากมายจริงๆแต่คุณกิติคะก็เท่านี้แหละค่ะที่ฉันจะรายงาน